ไม่ต้องเรียนเนหลายปี แค่ติว 4 คอร์สนี้ คอร์สที่ 1 คอร์ส basic มุ่งเน้นขอบเขตโครงสร้างและหลักกฎหมายที่สำคัญของข้อสอบแต่ละข้อในแต่ละขา เพื่อวางแผนการเรียนและสอบเนติบัณฑิตให้ได้ภายใน 1 ปี พร้อมสไลด์ประกอบการติวให้ดาวน์โหลด คอร์สที่ 2 คอร์สยาว ติวต่อเนื่อง 15 สัปดาห์ตามตารางติว มุ่งเน้นความรู้ความเข้าใจในเนื้อหา ทั้งหลักกฎหมายและฎีกาที่ต้องรู้ เพื่อใช้สอบแต่ละข้ออย่างชัดเจนเป็นระบบ โดยติวเตอร์ทำหน้าที่รวบรวมและติดตามคำบรรยาย สกัดให้ท่านในคอร์สนี้ ท่านจะเข้าใจเนื้อหาที่จำเป็นสำหรับการสอบอย่างชัดเจนครบถ้วนสมบูรณ์ พร้อมสไลด์ประกอบการติวให้ดาวน์โหลด และเอกสารประกอบการติวทุกวิชาจัดส่งฟรีถึงบ้าน คอร์สที่ 3 คอร์สสรุป ติวทุกวิชาก่อนวันสอบแต่ละขาไม่น้อยกว่า 10 วัน มุ่งเน้นสกัดหลักและเก็บประเด็นสำคัญที่ควรค่าแก่การออกสอบในเทอมนี้อย่าง Exclusive ที่สุด เพื่อเป้าหมายคือการสอบได้เท่านั้น แยกข้อชัดเจนในระบบข้อละไม่เกิน 2 ชั่วโมง พร้อมสไลด์ประกอบการติวให้ดาวน์โหลด และฟรีเอกสารประกอบการติวครบถ้วนทุกวิชาจัดส่งฟรีถึงบ้าน คอร์สที่ 4 คอร์สเขียนตอบให้สอบได้ ติวทุกวิชาก่อนวันสอบไม่น้อยกว่า 4 วัน ไฮไลท์สำคัญของคอร์สเขียนตอบให้สอบได้คือ มุ่งเน้นเทคนิควิเคราะห์แยกประเด็นข้อสอบ และวิธีการเขียนวินิจฉัยข้อสอบให้ได้คะแนนเต็มในข้อที่รู้ และเอาตัวรอดได้ในข้อที่ไม่รู้ ด้วยเทคนิคเฉพาะของทีมติวเตอร์ Bangkok Law โดยเราสกัดหลักและฎีกาที่น่าสนใจเรียบเรียงเป็นข้อสอบเสมือนจริง จากประสบการณ์และผลงานที่ผ่านมา มีแค่เราเท่านั้นที่ทำได้ เพราะเราไม่ใช่แค่เอาข้อสอบเก่ามาเฉลย หรือแค่ยกตัวอย่างคำถามแล้วไม่มีคำตอบ ท่านจะได้รับข้อสอบไปเน้นๆ ข้อละ 5 ตัวอย่าง รวมขาละ 50 ตัวอย่าง แล้วพบกันในคอร์สนะครับ